พักได้แล้วค่ะคุณผู้ชาย ได้ยินข่าวว่านกมาจิกเมล็ด
ปีเตอร์ทำอะไร
จะทำแปลงผักแบบอันนี้ไงครับ นี่ในสวนนะคะเช้าๆนะคะ คุณตากับคุณหลานค่ะ โอ้ไม่คิดว่าจะดกขนาดนี้นะเนี่ย เนี่ยปัจจุบันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะแชร์เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฝรั่งนะคะ ที่มาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ฝรั่งคนนี้ชอบมากเลยนะคะ ในเรื่องของการทำสวนนะคะ ในแบบที่เขาถนัดค่ะ แต่ในเรื่องของผักเขาไม่รู้จักนะคะ แต่เขารู้ว่าใครชอบทาน เขาก็จะปลูกสิ่งนั้นซ้ำๆซากๆนะคะ ปลูกได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ผลผลิตได้บ้างไม่ได้บ้าง เขาก็เรียนรู้จากประสบการณ์ในแต่ละครั้งที่เขาทำมานั่นแหละค่ะ คลิปนี้เราก็เลยจะมาแชร์ให้ชมนะคะ ตั้งแต่แรกจนถึงณปัจจุบันเลยค่ะ การทำสวนผักของแฟนพี่อนัทเนี่ยบางครั้งนะคะ เขาก็จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ เวลาได้ผลผลิตค่ะ เพื่อนบ้านหลายๆคนนะคะ เขาก็สนใจนะคะ แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ
Slowly growing.
โอ้
เหมือนนะ ได้กินหมดเลยอ่ะ
ได้กินหมดเลยค่ะ อ๋อ นี่เพี้ยลาเหรอคะ
อืม
อ๋อถึงว่าสิ
มันกินแล้วใบ มันจะดูดน้ำเลี้ยงไงหมด
อ๋อ แมลงวันตัวช่วยแน่ๆเลย ตัวทำให้มันขึ้นราเนี่ย
อ่า
เห็นไหมกินไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งนะคะ
ต้องรีบกินพี่
มันมีอันนี้แหละที่กินไม่ได้กิน
ที่ไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แต่อันเนี่ยไม่ต้องรอแก่ใช่ไหมคะ
พี่ไม่ต้องรอแก่เลย เอาไปเลยกินเลยไอ้จะอร่อย
อ๋อเหรอ
เปรี้ยว อมเปรี้ยว
โอ้ต้องกินได้เลยใช่ไหมโอ้
ตำส้มได้นี่
มันต้องให้สุก
เดี๋ยวตำส้มตำมันต้องสุกนิดนึงอะเนาะดูดิ
ไม่ต้องรอสุกหรอก
ยังมี
มันเหมือนเชื้อโรคไปแล้วอะ
แดงๆหน่อย
แต่อย่างผมอะไรเงี้ยถ้าเห็นเป็นอย่างเงี้ยผมเอาไปกินกับน้ำพริกเลย
ดูดิ เอาไปกินกับน้ำพริกเลยใช่ไหม
หั่นผ่าปึ๊บเลย
ตอนที่ยังดิบๆใช่ไหม
ใช่กินกับน้ำพริกเลย
อ๋อ
ไม่ต้องลวกทำอะไร
โอ้ยเสียดายมันน่ะ
ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยโดนกินหมดน้ำเลี้ยงกินหมด
เนี่ย อันนี้ก็ตำน้ำพริกได้หลายหลายครกแล้วเนี่ยก็เป็นโรคนะคะ เนี่ยทำไงดีอ่ะ
เหมือนกัน
มันร่วงเลยนะคะ เนี่ยมันร่วง
ทีนี้จะเอาไอ้พวกสารเคมีมาฉีดเดี๋ยวเราก็กิน
อย่าเลยเอา
ไม่ฉีด
ไอ้นั้นอ่ะอุ่น
ฝุ่นจากอันนี้แน่นอน
อ่า
ไอ้นั่นเขามีสูตรที่
เอออ๋อโอเคโอเค
ตัวเล็ก เนี่ย
เย่
มันดูดกินใบน้ำเลี้ยงหมดพี่เนี่ยพวกเนี้ย จะไหม้หมด
อ๋ออันนี้
จะกิน
เนี่ย
แมงตัวเล็กไหม้ใบไหม้
แล้ววิธีแก้คือทำยังไง
โอ้โหมีหลายสูตรเหลือเกินไม่รู้จะเอาสูตรใคร
มีหลายสูตร
Good tomato.
อ๋อก็บอกมันเป็นมัน
เสีย
กูโตมาโต
Finally got a good one.
แต่ว่ากินไม่ได้
Good one. Oh, I dropped it.
เสียไหมเสียใช่ไหม
So
เอาเม็ดไปเพาะไป
ไม่เพาะได้
เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสวนเราก็ทำตามนะคะ จนกระทั่งได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวค่ะ
เช้านะคะ นี่เลยค่ะ
มะเขือโดนตัดใบแล้วนะคะ ฝรั่งเขาก็แอบมาดูผลงานเขา แปลงผักนะคะ ข้างล่างเนี่ยในแปลงผักสีฟ้าเนี่ยก็จะมีผักชีคะน้า กวางตุ้งอะไรของเขาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เนี่ย กำลังขุดไว้อีกนะคะ คงกะว่าจะทำเป็นสวนเลยนะมั้งถ้าดูแววแล้วน่ะ นางภูมิใจ ฮัลโหลเดียลี่ <laughs> พักได้แล้วค่ะคุณผู้ชาย Stop and get some rest, okay?
Poor old man, slaving away to feed his family.
<laughs> Oh,
Still cheaper.
I already put, darling.
What?
Yes, the fertilizer.
Oh,
I put a lot.
did you?
Oh my God, yep.
I just put another lot through.
Oh, maybe it's not good for them.
Oh, that'll do. I'll get used to it.
มีนกค่ะ ได้ยินข่าวว่านกมาจิกเมล็ด <laughs> นางบอกให้หลังไม่ถึง10 นาทีกลับมาเขาจิกไปหมดแล้ว ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ อันนี้ของเก่ายังคุมอยู่นะคะ เมล็ดพืชก็มีผักชีมีผักอะไรของเขาหลายอย่างนะคะ คอยดูซิว่าผลงานของวันนี้จะเป็นยังไง
เบอร์รี่กันได้ไหมอะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนให้รัสเบอร์รี่โตก่อน
ให้มันดำก่อนเดี๋ยวจะได้กินได้
อ้าวตัด ใช่ ตาปีเตอร์กำลังทำแปลงผักแกเห็นนะปะ ไหนราสเบอร์รี่มันยังไม่เกิดเลยลูก เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บ
ตาวิเตอร์ทำอะไร
จะทำแปลงผักแบบอันนี้ไงครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้แบบอันนี้
เอาน้ำเหรอ่
ใช เมื่อเช้าเนี่ยมีนกมาขโมยกินเม็ดพืช รู้เปล่า
โลกกินเลย โลกเลยก็
<laughs> พี่นายอร่อยไหมลูก
มีประโยชน์นะ
ไอติมทั้งคู่ ทั้งแม่ ทั้งลูก ทั้งคุณตา อ่ะ
นี่ฉันไม่ได้กินมะขามนะ
<laughs> ข้าวโพดกำลังออกฝักนะคะเนี่ย ขึ้นเต็มเลยค่ะ ที่คุณปีเตอร์ปลูกไว้นะคะ ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นก็ไม่ใหญ่นะคะ ไม่สูงมาก นู้นอีก นั่นอะไรอะ ดอกมะเขือ สวนผักตาปีเตอร์ค่ะ ปลูกไว้เต็มเลยกำลังออกผลผลิตนะคะบางอย่างก็โดนหอยกิน ทางนู้นก็เป็นมะเขือนะคะ นี่ค่ะมะเขือ สวนมะเขืออยู่ฝั่งนู้น โหแต่ทึ่งข้าวโพดนี่แหละค่ะทุกคน เป็นฝักทุกต้นเลยนะคะแต่ว่าไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ กลัวไม่ทันกระรอก เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะ คือ ลูกยอ เนี่ยค่ะลูกยอ โอ้ ดูนี้เลยค่ะออกลูกเยอะเลย โอ้โห ลูกยอออกลูกนะคะ เขาไม่กินกันเนาะลูกยอใช่ไหมแล้วก็มีมะม่วงมะยม แล้วก็ ลูกยอ ก็มีมะนาว บ้านกำลังต่อเติมด้วยอะค่ะ โอ้โหมันดกมากเลยนะคะต้นนี้ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โหไม่คิดว่าจะดกขนาดนี้นะเนี่ย นี่ขนาดเก็บไปแล้วเนี่ยโอ้โหต้นนี้กิน เยอะมากมะเขือยาวทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนพริกก็กำลังได้ที่แล้วค่ะ เช้าๆนะคะคุณตากับคุณหลานค่ะ <laughs> ก็พาหลานเดิน ดูข้าวโพดนะคะ ดูพืชผักที่ตัวเองปลูกไว้ ในขณะที่แม่เขาก็ทำกับข้าวทำงานบ้านนะคะ
น่ะ
ในวันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ก็จะประมาณเนี้ย สองตาหลานนะคะ Be careful โอ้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  ปลูกเอาอะไรไว้เนาะนี่เนาะ
เราก็จะมี
ระวังนะพี่นาย
ไหน
ระวังล้มนะลูก
ข้าวโพด ใคร ชอบ
นิวตันนั่นแหละ
หนูเรียนหนู
Little tomato.
ชอบเหรอนิวตันแหนเกาะตาแจเลยนะ ตาพาเดินทุกเช้าเลย
ข้าวโพดมันอยู่ไหน
นู่นไง นู่นไงลูกมันเป็นปุยปุยอยู่ทางโน้นไง What are you doing, darling? อ๋อ อ๋อ
แม่มาซีมีมะเขือก้อนใหญ่ด้วย
อืม
เอ้ยตาถืออะไร
Getting some little chilies.
Yeah. Okay, give me Newton.
We got little baby eggplants, lots of them here.
Yep. พี่นายอย่าโดนใบพริกนั่น เมื่อวานนี้ยายสเปรย์ เดี๋ยวจะแพ้ลูก นิวตันมาหายายมา มาหายายนะครับ <laughs> ไปดูใกล้ๆไปลูกไป ให้ตาทำงานนะครับ Yes, right. Someone fall down here.
Not know who that was.
<laughs> ฝรั่งทำสวนแต่เช้าเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บค่ะ เพราะเมื่อวาน พี่นัทสเปรย์ ผลผลิตฝรั่งโคราชค่ะ นี่ในสวนนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวจะเก็บไปให้พี่สาว เนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งนะคะ แม่เก็บไว้อีกหน่อยหนึ่งแล้วนะ อันนี้มาเก็บตามหลังแม่นะ ประมาณ2 กิโลได้อะค่ะทุกคน กิโลกว่าๆนะอะ เก็บเรื่อยนะคะ ทานได้ทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะ ภาพรวมนะคะ สวนผักฝรั่งโคราช อันนี้ก็ถั่วพูนะคะ เก็บเรื่อยๆเลยนะ ดกด้วยนะคะทุกคน เก็บเรื่อยเลยค่ะเนี่ย มีผักด้วยมีฝักยาวเลยเนี่ยปัจจุบันเลยค่ะ ถ่ายให้ดูก่อนที่จะเดินทางกลับ Australia นะคะ สวนผักฝรั่งโคราชค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นร่างแต่ว่าเลอะนะคะเลอะเทอะ <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ เขียว มะเขือม่วงเนาะ เนี่ยค่ะโอ้นี่ลูกดกจริงๆนะคะ นี่ขนาดเก็บเมื่อเร็วๆนี้นะ ก็ยังออกอีก โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ